ตามข้อมูลที่ได้มา ทีมวิจัยชีววิทยาได้หายไปอย่างลึกลับระหว่างทำโครงการวิจัยที่เกาะห่างไกลกลางทะเล ไร้ผู้คนอาศัย ไม่มีการติดต่อกลับมาที่หน่วยงานต้นสังกัด เราก็มีหน้าที่เดินทางไปที่นั่นเพื่อไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นถ้ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับทีมวิจัย เราก็นำกล่องดำและเทปบันทึกผลงานกลับมาให้เขาคงไม่ได้ไปสู้รบตบมือกับใครหรอก
ผมว่ามันก็ต้องมีอะไรที่หน่วยงานเป็นกังวลน่ะไม่งั้นคงไม่มาจ้างพวกเราหรอก
นั่นดิครับ ถึงขนาดคนหายไปทั้งทีมแบบนี้นะมันต้องมีอะไรเกิดขึ้นที่เกาะนั้นแน่เลย
นั่นแหละคือสิ่งที่ผมคิดเผื่อไว้มีคุณสองคนไปด้วยก็พออุ่นใจหน่อย
แล้วเราจะไปก่อนนั้นได้อย่างไงล่ะครับ
ครั้งนี้ต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ระบบไฮบริดส่วนพิกัดของเกาะนั้นผมศึกษาเส้นทางมาเรียบร้อยแล้ว
โอเคครับพี่ เราจะออกเดินทางกันเมื่อไหร่ล่ะครับ
ตอนนี้เลยล่ะครับผมอยากไปถึงที่เกาะนั่นก่อนมืดเกาะมีเนื้อที่ไม่กว้างมากบินวนหาก็คงไม่ยากหรอก เฮลิคอปเตอร์สมรรถนะสูงพาสามชีวิตมุ่งหน้าไปยังเกาะร้างกลางทะเลเพื่อหาความจริงไขปริศนาการหายตัวไปของทีมวิจัยชีววิทยาและนำกล่องดำกับเทปบันทึกเสียงกลับมาส่ง